แต้มแรก แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ กับ ตอกไต้ติวคู่นี้ครับผม คือ หนูเขา คู่นี้ประมาณสักน่าจะหนึ่งสองสามตัวพี่น้อง สามตัวเดี๋ยวยิงตัวเดียวครับ มัน ตื่นแฟตมากเลยพี่น้องเพราะว่า นี่ผมสั่นอยู่ ก็ถือว่าอยู่ข้างทางครับ เป็นไม้ใหม่แต่บ่คิดหรอกว่าจะมีหนูแต่ลงมาสั่นที่แรกมันมีหนูเขาสองตัวแต่ก่อนหน้านั้น อยู่ฝั่งทางที่ผ่านมาก็เขามาตัวหนึ่งครับบ่ได้ยิงพี่น้อง หกหลายโพด ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นตัวเก่าที่วนกลับมาแหละมึงฮะ มันก็พอมีหนูให้เก็บอยู่พี่น้อง แต่ถึงก็บ่ถึงก็หลายปานใดครับ คุณเด้อหนูซิ่ง หนูซิ่งตัวสีเหลือง หนูซิ่งแตกโคบๆอยู่พี่น้อง เอาครับนี่ครับก็ผลงานบ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับเพราะว่าผม ถ่ายมัน หนูเสดิร์ดออกตลอดเลย หนูสะแก้วช่วงนี้เริ่มเก่งครับ นี่ครับตัวหนู ผลงานหนึ่ง กับตอกไต่ติวผู้ดีครับ ก็ ฝากไว้นำครับเดี๋ยวผมขอจัดการหนูกันครับ ไปเบิ่งว่าแต้มหนาสิมีผลงานหรือเปล่าเด้อพี่น้อง โอ้ตายอย่างดีป่ะ นั่งนิ่งๆดิลูก นั่งนิ่งๆเนี่ยนะ ให้ถ่ายรูปจังหน่อยแน่เห็นว่าก็ได้ นั่งนิ่งๆ แน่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  เอาพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการครับ ไปแล้วพี่น้องโอ้เมื่อกี้ เทปปืนขึ้น มาครับ เพิ่งได้คลิปครับ ไปแต้มที่สองไปเบิ่งพี่น้อง แต้มที่สองไปเบิ่งครับ มีไปอย่างค่าครับ โอ้โหยิงแบบเก็บเสียงพี่น้องเอ้ย เป็นลูกสิ้นปิ่งเลยครับ เมื่อกี้เอาอีกแล้ว <laughs> เริ่มขึ้น ไอ้เริ่มปลดเซฟปืนพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเลยผมบ่ได้ขึ้นเลยครับแต่มันบ่ได้มันไปเหน็บขี่จักแหล่เวลาตอนตอนที่สั่น มันไปขึ้นเองครับ ไปครับพี่น้องหมาเฮาครับหมานี่คือสิได้ตัวแค่ตัว ตัวที่สองนี่แหละครับ สงสงสารเขาเจ้าเขานอนครับ ผมฝ่านี้ก่อนครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสองตัวให้น้อง ไปเติมต่อครับ ก็ต่อพิฆาตหนูสะดุ้ง คู่นี้ครับ อ่าเป็นงานไต่ติวพี่น้อง อยากไปต่ออยู่ครับแต่เขาเจ้าหมาบ้านเขาเจ้าเขาอยู่ตรงนี้ เขาเฮาครับ ก็ ตรงนี้ก็เดี๋ยวย้ายไปหมายอื่นก่อนครับพี่น้องไปครับ แต้มสามแล้วพี่น้อง ยิงครับ หนูมาอยู่ตรงริมนี่ครับ ริมข้างทางครับ มันตรงหน้ามันแปลนเบิดถอนเขามาอยู่ข้างทาง เฮ้ยเสียดายบ่ได้ซ้ำ ยิ่งเรา ยิ่งแล้วมันตะเลิดลงไปตรง ตรงไต่ป่าหญ้าพุ่นครับ ยิ่งแล้วมันตะเลิดลงไปไต่ป่าหญ้า อันนี้มันเป็นทางทางรถทางรถลงครับทางรถรถรถใน รถไถเข้ามาครับต้องมาจากทางถนนดำนี่ ผมยืนสั้นอยู่ฝั่งพี่ที่แรก ยืนสั้นอยู่ฝั่งพี่ คิดว่าหนูฟังพี่มันสิเขา มันดันแลน มาแต่ฟังผุน ฟังเป็นแปลนผุน แลน บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกครับเพราะว่า เพราะว่าพื้นที่มันบ่ค่อยจะ หนาถ่ายไปไหนมันเดี๋ยวเสียงรถมันกวนนำ แล่นหมอก็ยันยันแล่นมาทางนี้ แล่นเขามาสุกปลายหญ้านี่เราก็เขามาตรงนี้ไหมเขามาจำจำนี่พี่น้องยิ่งวังนี่แหละ ไปพยายามหัดยิงมือซ้ายอยู่พี่น้อง พยายามหัดยิงมือซ้ายอยู่ครับ มันก็เลยแต่มันใกล้ๆวันนี้แต่ยิงมือขวาก็น่าจะกลางกระบาลเลยพี่น้องอันนี้ผมว่าเขาเล่งใส่หัวเลยดิ ก็ยังถืออยู่ตรงขาขาหน้าตรงนี้ โอเคครับแต้มสามก็มาแล้วครับ ตอกไต่ติวคู่นี้ครับ คู่นี้ ตอกไต่ติวคู่นี้ โอเคครับเดี๋ยวจัดการหนูก่อน ก็ รอลุ้นว่าจะถ่ายคลิปเบิ่งแต่ดูดูดูจาก แสงไฟแล้วมันตื่นหมอแบตนั้นตื่นแล้วนะไฟแฟลชคือจะบ่ได้กินหรอกพี่น้อง <laughs> ก็คือแต่ถ่ายถ่ายมืดๆอะไรอยู่ครับ โอเคครับ มาแล้วกระแดมสาม หนูหน่อยพี่น้องเอ้ยมันมาไตหญ้า คอยแล้วว่าแม่นหนูใหญ่ <laughs> เอา แต้มที่สี่โพแล้วครับ โอ้ยเห็ดขีบยากยากครับหนูมันหลัก โอ้เริ่มแมนครับพี่น้องยิงมือซ้าย กับบ้านลาวเหมือนกันครับ ไปเมืองแต้มนาครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง มากเงียบครับ โอ้ยผมยิงกลางตัวด้วยป่ะพี่น้อง โอ้ มาเนี่ยใส่หัวก็โดนกลางตัวคักเลยป่ะ เตรียมที่หาผู้พี่น้องเอ้ย เตรียมที่หาผู้แล้วครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปใส่ละ ไปใส่มาพี่ ไปใส่ ไปบ่ได้แล้วพี่น้อง ชิบหายพี่น้อง นิ่งหนู มาเจอเสือเฉยเลยว่ะ โอ้ยว่ะสมัวว่ะ โอ้ย สมัวชะตาผมขาดว่ะ หนูผ้าแลนมาก โอ้ย สมัวมันเหยียบเสือพี่น้อง พี่ โอ้ยสมัว สมัวมันข่อยโดนเสือเอาไปกินตัวพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเอาเสือมาปล่อยทั้งนี้ เพียตัว อ่ะครับ จัดการตัวนี้ครับแต้มหา โอ้ มาเด้อกว่าเด้อว่ะ สมมติมันเหยียบเสือ <laughs> แต้มที่หกพี่น้อง ที่แรก หมอมันเป็นปลาเขาเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์ครับ มันขึ้นหญ้ามาเลยพี่น้อง แต่ว่าพอพอเขามาไก่เสร็จปุ๊บ มันแทนที่มันจะแล่มันจนสุดนะ มุดลงไตหญ้าคอมมิวนิสต์คือสียานครับ มุดมุดคุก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 มาพี่ มาตรงมุมพี่ละ แถวที่หก ใหญ่เติบพี่น้องตัวนี้ น่าจะได้อยู่หรอกหกขีด บ่ขาดหรอกครับตัวนี้ โอ้ แจ๋ว หนูอยู่แต่ทั้งปุ่นครับ ทั้งปุ่นมันเป็น โน่นดินที่เขาถมที่ไว้ครับแต่มันเป็นป่าหญ้ารกร้าง เดี๋ยวผมจะลองตื่นอยู่นี่บ้างสัก พักหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการตัวนี้ครับกับ หนูแต้มที่หกครับพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับกับคลิปที่มัน บ่ค่อยชัดเจนเพราะว่าหนู สแกวทุกมือนี่ฉลาด บ่เหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนพ่อเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ตัวนี้เก่งเติบครับหนูสแกว ผมเล่นจนมันลึงหมดแล้ว <laughs> แจ้งแล้วพี่น้อง ตีห้าครึ่งครับ นี่แหละครับผลงานหนู แปด แปดโตพี่น้องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง แปดโต กับ ตอกไต้ติวคนนี้ครับ เข้าไปสรุปยอดพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโอ้ยง่วง ง่วงพี่น้องโอ้ยสอดแกงเลยครับ สรุปข่อยมาเทศต่อหรือข่อยมาหาหนูมัน แต่ก็ได้คลิปอยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับผมโอ้ เบิ่งหน้าตา ตั้งแต่ หาทุ่ม ยันสว่างเลยพี่น้อง แต่หนูแปดตัวครับมันนี้หนูแปดตัว กับ ตอกไต้ติว ใหม่ขมะพี่น้อง ถือโอเคอยู่ครับ เขาดีอยู่แต่หนูระแวงเพราะว่าระแวงไฟ แต่ก็ <laughs> ถ่าย ถ่ายได้เปิดแฟลชได้ตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ ถ่ายแบบปิดแฟลชน้ำแน่บ่ถ่ายน้ำแน่ ไปครับกลับเพื่อนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวในไปสรุปยอดให้เบิ่งอยู่งานอีกทีหนึง เอ้ย มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัว ยิงบ่ถือ ตัวหนึ่งครับแล้วก็บ่ได้ยิงอีกประมาณสัก หลายตัวอยู่ประมาณสักสามตัว ถ้ายิงถือ กันได้ประมาณสักเก้าตัวพี่น้อง กับ ผลงานตอกไต้ติวคู่นี้ครับ ไต้ติวเล่นทั้งคืนเลยพี่น้อง ถามว่าหมอกจัดบอก็ สีซุ่มๆอยู่ครับเนี่ยเนี่ยครับไม่สีซุ่มๆอยู่ครับ ถือว่าหมอก มันไม่เป็นหมอกหรอกน้ำค้างเลยน้อง นี่เปียกๆน้ำค้างนะ เป็นไต้ติวใหม่เข้ามาครับ ก็ถือว่าผลงาน เมื่อนี้ ถึงสิบ่ได้คลิปเด็ดๆฝากพี่ฝากน้องก็มีได้ได้มีได้ได้เบิ่งอยู่ดอกตัวหนึ่งครับ ก็ ถือว่าเอาผลงานแล้วก็เจิมตอกไปในตัวแล้วพี่น้องนะ แล้วก็ ฝากไว้นำครับ นี่ครับ ไม้กระดามผีของบ่าวน้อยศรีสะเกษครับ ช่อง YouTube แกเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้มุมนี้ครับมุมนี้ เป็น ช่องเอ่อหากินทินเมืองกันครับ ต้นนี้น้ำหนัก สี่ขีดพี่น้องสี่ขีดอันนี้ผมไม่ได้ตัวเลยนี่สี่ขีด เบามากพี่น้อง เบามากครับ เป็น ไก่กองครับมี safety ให้ ก็ถือว่าโอเคครับเหมาะเหมาะกับ คนตัวน้อยเนาะแล้วก็คนที่ต้องการ เขาเรียกว่ายังไง เน้นความกระทัดรัดแล้วก็เน้นความเบาครับ ผมถือทั้งคืนนะบ่รู้สึกว่ามันเมื่อยครับแล้วก็มันก็ตอบโจทย์ผมนำเวลาผมถ่ายคลิปผมใส่โทรศัพท์เข้าไป มันก็ถือว่าเบาอยู่ แต่ก่อนก็ ยิ่งข้างซ้ายบ่ค่อยได้พี่น้องปืนมันหนักใส่โทรศัพท์เข้าไปนำก็ หนักเข้าไปใหญ่ แต่ปืน สักเจ็ดแปดขีดผมถือว่าหนักแล้วนะเจ็ดแปดขีด สำหรับการถ่ายคลิปถ้าบ่ถ่ายคลิปก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าถ่ายคลิปผมว่าไม่ไหวเพราะว่าเราต้องเฮ็ดแขน ยังสี่ตลอดเวลา ก็ถือว่าหลายครับก็ฝากไว้นำครับ ผู้ใดสนใจไม้กระดามผีของบ่าวน้อยศรีสะเกษ อภิมหาความหมานครับ <laughs> จะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ ไม้กระดามผีของบ่าวน้อยครับ ไปค่ำขึ้นนี่ก็ ตีห้า สามสิบห้านาทีตีห้าสี่สิบครับตีห้าสี่สิบ ลาไปก่อนครับกับผลงานหนู แปดตัว แกงพอโลพี่น้องเลย คนเดียวครับยองอยู่คนเดียว ไปครับฝากกดติดตามช่อง บ่าวอีสานบ้านสระแก้วน้ำเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ก็ช่วงนี้ก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายาม ออกมาทำคลิปให้ให้เบิ่งเนาะ ก็เทสตอกไว้ในตัว ถ้ามีหมายนะพี่น้องย้ำถ้ามีหมายแต่บ่มีหมายเรางานเล็ง ก็คงต้องเอางานต่อไปก่อนครับเพราะว่า ยังเหลืออีกเยอะมากพี่น้อง เอาเป็นว่าเหลืออีกคุณละร้อยกว่าคู่คุณละ <laughs> จะเทสไปเรื่อย ตามกำลังครับ เล็งไป งานกับบ่เนียนอยู่ดอกเพราะว่า ผมบ่ชอบเฮ็ดงานรีบๆครับ พยายามจะเฮ็ด แต่ละอันให้มันออกมาให้มันดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ เพราะผมอยากให้ทุกคนซื้อตอกผมไปแล้ว เอาไปใส่ครับบ่ได้เอาไปแขวน <laughs> แล้วก็ฝากไว้นำกับตอกพิฆาตหนูสะดุ้ง ยังไงสนใจช่วงนี้ก็คงจะ ผู้ใดโทรมาเรา รีบใส่ผมก็คงต้องขอตัว ปัดออกไปก่อนพี่น้องแต่ถ้าผู้ใดรอได้ผมก็คงคอยคอยรับเขามาในคิวเนาะ ไปแล้วพี่น้องเศร้าแล้วครับผม ลาไปแล้วก่อนครับผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง